สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับ Kru เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน coding ทักษะกระบวนการคิดเกี่ยวกับการดูแลตนเองกันค่ะ จากเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มีโรคระบาดโควิด-19
何でもないと口をつぐんだ。本当はちょっと足を止めたくて。だけども君は怪しで知った
สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรารอดพ้นจากเชื้อโรคคือการรักษาความสะอาดของร่างกายค่ะ
見つめてる。最終便君は乗る、僕を置いてって走り出す
การดูแลทำความสะอาดร่างกายจะต้องมีผลิตภัณฑ์
ゆっくりと地面がずれていく。泣いちゃダメ
ที่ช่วยให้ทำความสะอาดร่างกายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
泣いちゃダメ、でも本当は言いたいよ。行かないで遠くへと消えていく、僕を置いてって。もう随分
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายกันค่ะเด็กๆ
ないよ、夜が崩れていく。泣いちゃダメ泣いちゃダメ、でも本当は言いたいよ。行かないで。
1. ยาสระผมใช้ทำความสะอาดเส้นผมค่ะ
祭りも終わればいつもと同じ。変わらぬ夜が来るんだとした。
2. ยาสีฟัน
だけども君はいつもよりずっと色っぽく見えて、僕はそれを見つめてる。時間だけが過ぎていく、僕を連れてって。
ใช้ทำความสะอาดช่องปากและฟันให้สะอาดค่ะ 3.
帰り道
สบู่
暗いけれど一人で大丈
ใช้ทำความสะอาดร่างกาย ถูให้ทั่วทั้งตัวเลยนะคะ
夫かな。街灯に照らされて影ができ
เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
ていく。
ให้เด็กๆลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปตามทางผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายจนครบ
さ遠くへと消えていく、僕を置いてって。
ไปให้ถึงจุดสิ้นสุดเลยนะคะเด็กๆ
完全にまた今度夜が滲んでいく。泣いちゃダメ泣いちゃダメ、でも本当は言いたいよ。
จุดเริ่มต้นคือเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้ากำลังจะไปอาบน้ำนะคะ และจุดสิ้นสุดคือเด็กผู้ชายที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อสีแดงค่ะ
本当は言いたいよ。行かないで。
การทำกิจกรรมนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆมีทักษะกระบวนการคิด รู้จักคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ได้เรียนรู้การแก้ไขปัญหาด้วยตนเองค่ะ จากกิจกรรมจบแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ